ไลออน
หลบพี่หน่อย
มีสิงโต
อุ้ย บอล
บอลมีบอลด้วย
ดูข้างหลัง ดูข้างหลัง ดูข้างหลัง
แมว
เหมือนลายเสือ
ถ่ายรูปไหมเกส
ดุไหมอ่ะ
ไม่ดุค่ะ
ก็คือเป็นแมวทั่วไป หรือไงหรือกัด
แมวเบงกอล
ก็
ไม่กัด
เราไม่กัด ถ่ายไหม
แมวเบงกอลเต็มหมดเลยอุ้ย อืม หมูหมูหมู แมว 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 น้อง แมว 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 เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว แมว น้องไม่กัด แมว แมว เหมียว เหมียวเหมียว วิ่งไปเลย เหมียว
น้องขอช่วย
โอ้ย โอ้ อันนี้งูนะฮะ ยังไงมีกบด้วย มันมีกบด้วย
นี่ลูกหัวมัน ลูกหัวมัน
เหมียวเหมียวเหมียวขอ
ลูกไปอย่างนี้
เกาเกาเกา
เอาลูบหัวแมวกัน POV แม่แมวอยากกินหญ้า
อุ้ยอันนี้ขนไม่ค่อยมีนะ อยากกินหญ้าแล้ว
นี่มีนกยุง
แย่งกันกินหญ้าแมวกับหนู
เฮ้ย ตามันสีแดงด้วย
เคสปลามันกินอยู่นกยุงมัน
อุ้ย โอ้
เร็ว เออโชว์หน่อยเฮ้ยเอาหางตั้งขึ้นดูหน่อยดิ อะโถ
มีแมวด้วย
ด้านใต้ด้านใต้มาดูด้านใต้ เดี๋ยว มาเร็ว
มีนกข้างบนด้วย แบะ แบะ
แวะ
ใครกินหญ้า
แวะ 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 นี่สงสารน้อง
แพะแพะ แบะ
ไอ้เหี้ยกระโดดมาถ้ากระโดดแล้วหลุด
หลุดไอ้เหี้ยกูไม่ทำเลย
โอ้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 
มามา
งงไปหมดแล้ว หมูหลุดออกมาได้ไงคะ
อุ้ยดูดูโอ้โห แบะ
ไม่สวย
แบะ
ผมบอกเจ้าหน้าที่บอกน้องหนีเที่ยว
ไอตุก
ไม่มาแล้ววะ
เฮ้ยมันเปลี่ยนเป้าหมายมันเปลี่ยนเป้าหมาย
พ่อเคยโดนมันวิ่งไล่ชนไง
หิวแน่เลยวิ่งตาม
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
แตกตื่นกันไปหมดแล้วครับ ตอนนี้แพ้บุก
อันนี้ ห้ามระวังระวังระวัง
ไม่มีอาหาร ไม่มีอาหาร
แพ้ตอนนั้นก็หลุดออกมานะ
มาเร็วมันมาแล้ว